น้ำมูลลำพระเพลิงจ่อทะลักท่วม 18 อำเภอเร่งขนย้ายข้าวของด้านอุตุเตือน 30 จังหวัดฝนถล่มวันนี้ โดยนะครับก่อนอื่น เดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของการพยากรณ์อากาศประจำวันกันก่อน ก่อนที่เราจะไปดูในด้านของลำน้ำทั้งลำน้ำมูลและลำพระเพลิง ที่มีปริมาณเกินเกณฑ์นะครับที่กำหนดและเร่งระบายน้ำในด้านของ 18 อำเภอที่จะต้องเตรียมรับมือน้ำท่วมน้ำหลากนะครับในระยะนี้ โดยนะครับในวันนี้จากการคาดการณ์ฝนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะค่อยๆลดลง แต่ก็ยังจะมีตกนะครับ มีลักษณะของการกระจายเป็นแค่บางจุด โดยจะเน้นทางด้านตะวันตกของภาค ส่วนฝนในวันนี้จะเน้นบริเวณภาคเหนือทางตอนล่างภาคกลางทางตอนบน และบริเวณภาคใต้ทางตอนล่างนะครับ โดยในวันนี้ 29 ตุลาคม ในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมถึงบริเวณประเทศไทยทางตอนบนและทะเลจีนใต้แล้วนะครับ ประกอบกับมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ที่ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ลักษณะดังกล่าวเช่นนี้ ส่งผลทำให้ประเทศไทยทางตอนบน มีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้น จะมีฝนตกหนักบริเวณภาคเหนือทางตอนล่าง ภาคกลางทางตอนบน และบริเวณภาคใต้นะครับ จะมีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดเข้ามาปกคลุม ภาคใต้ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองจะมีฝนตกหนักในระยะนี้ ในด้านของการคาดการณ์ฝนในวันนี้นะครับ ส่วนมากนะครับฝนมากที่สุดจะอยู่ที่บริเวณภาคเหนือฝน 60% ของพื้นที่ รองลงมาภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝน 40% ของพื้นที่ ส่วนฝน 30% ของพื้นที่ที่ภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยนะครับในวันนี้ กลุ่มฝนบริเวณภาคตะวันออกและกลุ่มฝนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะลดลงนะครับ จะมีบริเวณพื้นที่จังหวัดไหนบ้างเดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ ภาคเหนือ ในวันนี้ ฝนฟ้าคะนองมีได้ 60% ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากจะเน้นบริเวณจังหวัดตาก อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียส ส่วนในด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ก็จะมีที่เลย ชัยภูมิ ขอนแก่น และนครราชสีมา ในด้านของการพยากรณ์อากาศภาคกลาง ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี และสระบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก ในวันนี้นะครับจะมีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ส่วนมากในนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด ในด้านของภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่นะครับบริเวณทางตอนล่างๆนะครับไล่ไปเลยตั้งแต่บริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียสฝนฟ้าคะนองนะครับบริเวณที่มีคลื่นจะสูงมากกว่า1เมตรในด้านของภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝน 40% ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 20-26 องศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสส่วนนะครับในด้านของการแจ้งเตือนจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครราชสีมาแจ้งเตือน10อำเภอเฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่งในลำน้ำลำพระเพลิงตั้งแต่วันที่ 29 ถึง 31 ตุลาคมโดยนะครับเมื่อวานนี้ 22:10 น.ในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่เคลื่อนตัวผ่านบริเวณจังหวัดนครราชสีมาทำให้มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องในพื้นที่รับน้ำนะครับเหนืออ่างเก็บน้ำลำพระเพลิงส่งผลให้มีปริมาณน้ำไหลเข้าบริเวณอ่างลำพระเพลิงจำนวนมากและคาดว่าจะมีน้ำเกินระดับการกักเก็บของอ่างเก็บน้ำลำพระเพลิงและไหลล้นผ่านอาคารระบายน้ำลงสู่คลองธรรมชาติในวันที่ 29-31 ตุลาคมนี้นะครับด้านกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครราชสีมาจึงมีประกาศแจ้งเตือน10อำเภอได้แก่อำเภอปักธงชัยอำเภอโชคชัยอำเภอเมืองนครราชสีมาอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอจักราชอำเภอโนนสูงอำเภอพิมายอำเภอชุมพวงอำเภอลำทะเมนชัยและอำเภอเมืองยางเฝ้าระวังระดับน้ำที่อาจจะล้นตลิ่งโดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำติดกับลำน้ำลำพระเพลิงขอให้เตรียมขนย้ายข้าวของขึ้นสู่ที่สูงพร้อมกำชับเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดในด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษประกาศแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำน้ำท่วมขังน้ำเอ่อล้นตั้งแต่ 29 ตุลาคมถึง 3 พฤศจิกายนพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังลำน้ำมูลที่ลำน้ำห้วยสำราญลำน้ำมูลอำเภอศิลาลาดอำเภอราศีสไลยอำเภอยางชุมน้อยอำเภอกันทรารมลำน้ำห้วยสำราญที่อำเภอภูสิงห์อำเภอขุขันธ์อำเภอปางกู่อำเภออุทุมพรพิสัยและอำเภอเมืองศรีสะเกษ แจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนจังหวัดศรีสะเกษติดตามข่าวสารเฝ้าระวังน้ำท่วมขังน้ำเอ่อล้นโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวังลำน้ำมูลลำน้ำห้วยสำราญขอให้ติดตามข่าวสารและสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องส่วนในด้านของฝนในวันนี้ก็ยังจะมีการตกนะครับที่บริเวณอีสานฝั่งตะวันตกภาคเหนือโดยเฉพาะภาคเหนือทางตอนล่างภาคกลางทางตอนบนรวมถึงนะครับบริเวณภาคใต้ทางตอนล่างและหลังจากนั้น30ตุลาคมก็ยังจะเน้นบริเวณภาคเหนือรวมถึงบริเวณภาคใต้นะครับ31ตุลาคมกลุ่มฝนมีได้เล็กน้อยที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออกรวมถึงภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง1พฤศจิกายนกลุ่มฝนยังมีได้เล็กน้อยนะครับบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคเหนือและบริเวณภาคใต้2พฤศจิกายนกลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคตะวันออกทางตอนบนรวมถึงบริเวณภาคใต้หลังจากนั้นนะครับตั้งแต่วันที่3พฤศจิกายนเป็นต้นไปกลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคใต้นะครับกลุ่มฝนบริเวณประเทศไทยทางตอนบนจะลดลงและนะครับหลังจากนั้นจะต้องรอดูในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาที่จะออกมาประกาศในการเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการของปีนี้นะครับผมถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันและเตรียมตัวรับมือในด้านของฝนและอากาศหนาวเย็นลงนะครับผมขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมดกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ